มาคือครับ ครับ ไปอยู่ที่ร้านอาคาครับ นะครับ โอ้โหอร่อยครับ
ผัดซีอิ๊ว
ผัดเองครับคนครับ นี่ครับ ไข่อ่อนครับ ทุกคนครับ มีไข่ มีคะน้าแครอท ไข่ม้าหลายอย่างครบครับ
อืม
อาหารตามสั่งครับ มีเช่นครับ นี่ครับทุกคนครับ อยู่ที่ร้านเอกอครับอร่อยครับชีวิตฉีดยากครับ
อืม
นี่ครับ ดูอาซอครับลองผักครับคนครับ
ล้างผัก
อาทิตย์ หั่นผักมาครับใส่กระทะครับนี่ครับทุกคนครับ โอ้โหครับ อาซอสไข่ครับ วิธีสูตรอันนี้ครับ ทุกคนครับ นี่ครับ
จ๊ะเอ๋
เออ
จ่ายให้แล้ว ค่าน้ำอ่ะ อ้าวแล้วพอลี่ก็
น่ากินครับโอ้โหน่ากินครับไข่
ไปไหนได้ถามหรือเปล่า
ยาวๆครับ
แล้วพอลี่เขาไปไหน
ราคาครับ
เขาไปทั้งครอบครัวฮะ
โอ้โหน่ากินครับผัดเอวของแท้ครับคนครับ นะครับ ชื่อให้อ้อมขาย50 บาทบ่หรือ40นะ
น่ากินไหมคะ
น่ากินชื่อกล้อง40 บาทบ่กล้อง
จ้า
อาจารย์ โอ้โหหอมจังน่ากินอร่อย กลมกล่อมครับ นี่ครับทุกคน นะครับ EPS ตักที EPS
อะไรนะ
EP ขั้นตักที นะ
อะไรนะ
EP ผัดตักที
อ๋อพิธีผัด5 นาทีก็เสร็จแล้ว
อ๋อ
ไม่ได้ผัดอะไรเยอะ 2-3 นาทีก็เสร็จแล้ว ไม่ต้องไปใช้เวลานานเอาพริกไทยป้าไปไหนวะ นี่พริกไทย
พี่ไฟครับทุกคนครับ พี่ไฟครับ
เยอะๆ3 นาที5 นาทีก็เสร็จแล้ว
พี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับทุกคนครับ ครับ ดูก่อนครับอย่างนี้ครับ ประมาณ40 บาทครับนะครับ นะครับ
จ้า
นะครับ
หมูกรอบไม่มีค่ะไม่ใช่หมูชิ้นค่ะ
พักก่อนพี่น้อง
นี่ ฮะ
ไปพักก่อน
นะครับทุกคนครับ
เดี๋ยวออกมาตอนประมาณสัก
จ้า
3-4 โมงค่อยออกมา
จ้า
นะครับ
หาถ่ายคลิปไลฟ์สดต่อ
ทุกคนครับ
จ้า
นะครับ โอ้กินครับ
มีค่ะ
สามต้นครับ
จ้า
ดูบรรยากาศ
จ้าทั้งหมด5
หน้าร้านครับ
กล่อง จ้า ข้าวผัด1คะน้า1แล้วก็ผัดกะเพราหมูชิ้น3จ้าจ้า
นี่ครับ
จ้า
บรรยากาศร้านครับ
จ้าจ้าจ้า จ้าโอเคจ้า
ห้องนี้ครับห้องอันนั้นห้องร้านครับ ครับ ทั้งหมด4กล่องครับ
อีกล่อง
นี่ครับ พร้อมอย่างนี้ครับ
ไม่มีนั่นเลยอ่ะ ไม่มีกล่องที่อยู่นั่นใส่แล้วมันจะแบบนี้เนี่ย กล่องไม่ดีเลยอ่ะ กล่องไม่ดีเลยต้องเอากล่องแบบ
ต้องเลือกไม่เอา
กล่องมันไม่มีแบบนี้มัน เห็นไหมล่ะ กล่องมันไม่ดีเท่าไหร่เลย
จะเอาทีหน้าทีเหรอ
มาแมคโคร
ก่อน อ๋อ
มันมีแต่แมคโคร
อืม
ไฟไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
เอออาครับ อาครับคนครับอาครับ ที่อาครับ ครับคนครับครับ
มันมีที่แมคโครอย่างเดียว อื่นมันไม่มี
โอ้ห้างอตัดนี่
ได้อยู่แต่ว่าญาติมันไม่ได้ไปเข้าไปนะมันเข้าไปหลายมองหลายมัน ก็เลย มันเข้าไปหลายมองหลายแล้วก็เลยไม่ได้ไปล่าไปก็เลย
อืม
ใช้เวลาเยอะ
ห้างอดตัดอัดห้างไอ้โค คือ
มันได้เข้าไปแล้วแล้วก็ไม่ได้เข้าหลายมองอ่ะนะ
อืม
เก่งเจอเขานะ
อืม
เก่งเจอคน
คนขับรถ
ที่นำพาเข้าไปเนี่ย
อืม
เกรงใจคนพาไป แม่นบอก
ครับ เขียนดีเลยครับทุกคนครับครับ นะครับ ขอจอดชื่อท่านครับ กดไลค์กดแชร์กดอะไรอีกตอนครับ ครับทุกคนครับ